ตอนที่ 3961 พลังแห่งราชันเทพ ชายที่นั่งอยู่ในเกี้ยวผ้าแพรมองดูการประลองกันของทั้งหกคน เขาวางมือลงบนหน้าตักและตีเบาๆ คล้ายกับกำลังนับจังหวะบางอย่าง ถึงแม้เห็นว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนกำลังเสียเปรียบ แต่สีหน้ากลับยังสงบนิ่งดังเดิม จนกระทั่งหนึ่งในสามของผู้ที่ต่อสู้กับตู้ฟานและพรรคพวก ถูกฉีคังโค่นลงได้เวลาเพียงครึ่งก้านธูป ชายในเกี้ยวผ้าแพรพลันหายวับไปจากที่เดิม ร่างของเขาเคลื่อนที่รวดเร็วจนไม่มีใครมองเห็น เพียงพริบตาเดียวก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าฉีคัง ฉีคังรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังมหาศาลที่พัดมา พลังนี้แฝงด้วยจิตสังหารอันหนาวเหน็บราวกับน้ำแข็ง เขาแทบไม่ทันได้ตั้งตัวก่อนที่หมัดของอีกฝ่ายจะกระแทกเข้าที่อกเขาเต็มแรง เสียงดังตูม ร่างของเขาปลิวกระเด็นไปข้างหลังทันที ชีคัง ตู้ฝานและฮุยหลางเห็นดังนั้นสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก พวกเขาพลั้งเผลอไปชั่วครู่ ถึงถูกผู้ใต้บังคับบัญชาของชายสวมหน้ากากใช้โคมวายุฟันใส่จนเลือดไหลซึมออกมา จากแขนเสื้อทั้งสองข้าง รนหาที่ตาย ตู้ฟานมีสีหน้าเย็นเยียบ เขาหมุนพัดในมืออย่างคล่องแคล่ว พลันแผ่ใบมีดคมจากพัด ฟันเข้าไปที่ลำคอของศัตรูดังชัว คอของฝ่ายตรงข้ามถูกตัดขาด เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นเพียงครู่เดียว ก่อนที่ร่างจะทรุดลงกระแทกพื้นเลือดสีแดงไหลนอง ส่วนฮุยหลางแม้จะโดนโจมตีจนเลือดซึม ทว่าจู่โจมกลับด้วยสัญชาตญาณของร่างกาย ทว่าอีกฝ่ายกลับเลี่ยงอย่างรวดเร็วยิ่ง จึงหลบการจู่โจมถึงชีวิตของเขาไปได้ กระนั้นแขนข้างหนึ่งกลับถูกเขาฟันขาดแล้ว อาก ผู้ฝึกบำเพ็ญคนนั้นกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แขนถูกตัดขาดเลือดสาดกระเซ็น เงาร่างของเขาถอยกูดไปอย่างรวดเร็วก่อนจะโซเซล้มลงบนพื้น ชีคังเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ตู้ฝานรีบเข้ามาประคองชีคังที่กำลังล้มลง ใบหน้าของชีคังซีดเผือดเลือดซึมออกจากมุมปาก แทบจะพูดไม่ออกทำให้ใจของตู้ฝานหนักอึ้ง ฟ่านหลิน ในขณะที่ฟ่านหลินกำลังต้านการลอบโจมตีของผู้ฝึกบำเพ็ญทางด้านหลังของโรงเตี๊ยม ก็ได้ยินเสียงเรียกอันร้อนรนของตู้ฝาน เขาตอบกันทันทีมาแล้ว เมื่อเขามาถึงด้านหน้าประตูโรงเตี๊ยมก็เห็นชายสวมหน้ากากกำลังรวบรวมพลังมหาศาลอยู่ในฝ่ามือ พร้อมจะซัดพลังนั้นใส่ตู้ฝานกับชีคัง ระวัง เขาร้องเตือนเสียงดังไม่ถอยหลังกลับ แต่กลับพุ่งเข้าไป พอเห็นว่าชีคังหน้าซีดแทบยืนไม่ไหว หากโดนพลังนั้นเข้าไปอีกเกรงว่า อย่าเข้ามา ตูฝานมองเห็นฟ่านหลินปรี่เข้ามา เขาหน้าเปลี่ยนสีอย่างอดห้ามไม่อยู่ ตะโกนบอกอย่างตระหนกทันที ฟ่านหลินอยู่ห่างจากพวกเขาอยู่บ้าง จึงอาจไม่สังเกตเห็นกลิ่นอายมหาศาลหมายทำลายล้างสายหนึ่ง แต่ในสายตาของพวกเขากลับมองเห็นอย่างชัดเจน เป็นกลิ่นอายของผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพ ชายสวมหน้ากากตรงหน้าไม่ใช่เพียงแค่ยอดฝีมือธรรมดา แต่เป็นผู้ที่มีระดับพลังเทียบเท่าราชันเทพ พลังระดับนี้ต่อให้พวกเขารวมกันก็ไม่อาจต้านทานได้ กลิ่นอายราชันเทพมืดฟ้ามัวดินแผ่ออกมาในตอนนี้ กลิ่นอายจ้องทำลายทุกสิ่งพลันนั้นทำให้พวกเขาเหงื่อตก ได้แต่ยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นไม่อาจหลบเลี่ยงไปได้ ต้องรู้ว่าแม้เป็นเพียงระดับพลังที่ห่างกันเพียงขั้นเดียว แต่พลังของราชันเทพไม่ใช่พลังที่ผู้แข็งแกร่งทั่วๆไปจะสามารถต้านทานได้อย่างแท้จริง ตอนที่ 3692 เซียนหยวนโม่เจ๋อลงมือ กลิ่นอายแห่งความตายโอบล้อมพวกเขาไว้ชั่วขณะนั้น ความรู้สึกเย็นยะเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย นี่คือพลังของราชันเทพ นี่คือความน่ากลัวของราชันเทพ แม้ระดับพลังห่างชั้นกันเพียงแค่ระดับเดียว แต่ราชันเทพก็สามารถบดขยี้พวกเขาได้อย่างง่ายดาย แต่ไม่ว่าดินแดนนี้ไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีเทพแห่งดินแดนหรือผู้ครอบครองพลังสูงสุดดอกหรือ แล้วเหตุใดถึงมีผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพปรากฏตัวที่นี่ได้ ที่สำคัญก่อนหน้านี้คือพวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ในขณะที่พวกเขากำลังมองดูพลังมหาศาลของราชันเทพโอบล้อมเข้ามา คลื่นพลังทำลายล้างกำลังพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างห้ามไม่อยู่ ทันใดนั้นเงาร่างสีดำพุ่งออกมาจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาในเสี้ยววินาที ในขณะที่พวกเขายังไม่ทันตั้งตัว ร่างนั้นก็ใช้มือข้างเดียวสะบัดออก ผลักพวกเขาทั้งหมดไปอยู่ที่หน้าประตูโรงเตี๊ยมโครม เสียงปะทะของพลังสองสายดังกึกก้อง พลังมหาศาลระเบิดออกมาจนเกิดแรงกดดันรุนแรงในอากาศ กระแสพลังหมุนวนไหลไปทั่วราวกับผิวน้ำอันสงบนิ่งที่ถูกก้อนหินหนักโยนลงไปจนเกิดคลื่นกระเพื่อมเป็นวงกว้าง เมื่อกระแสปราณซัดกระจายออกไป ทรายและฝุ่นพัดกระจายรอบพื้น สิ่งของต่างๆ โดยรอบถูกกระแทกพัดปลิว เหล่าผู้คุ้มกันข้างเกี้ยวต้องก้มหน้าลงกดเกี้ยวไว้เพื่อหลบแรงพลังมหาศาลนี้ ครั้นกระแสปราณค่อยๆ จางหายไป พวกเขาจึงเงยหน้าขึ้นมองไปยังข้างหน้า คราวนี้ถึงพบว่าตรงหน้านายท่านของพวกเขามีชายรูปงามสวมชุดคลุมสีดำคนหนึ่งยืนอยู่ เส้นผมสีดำสนิทถูกรวบขึ้นสูง ใบหน้างดงามเย็นชา เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชายหนุ่มผู้มั่นคงและเปี่ยมพลังอำนาจ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย มองไปข้างหน้าด้วยความไม่พอใจ ดวงตาล้ำลึกราวกับบ่อน้ำลึกมองไม่เห็นก้น ทั้งลึกลับและยากจะคาดเดา ริมฝีปากบางเม้มแน่นอยู่ใต้สันจมูกโด่ง เขายืนอย่างสง่างาม มือข้างหนึ่งไพล่หลัง อีกข้างวางไว้ที่หน้าท้อง ชุดคลุมสีดำหรูหราสง่างามเผยให้เห็นรูปร่างสูงเพรียวของเขา แม้จะยังไม่เอ่ยคำพูดใดๆ แต่พลังที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจเหนือผู้คนก็ยังคงแผ่กระจายออกมา ทำให้ผู้คนต้องก้มศีรษะลงไม่กล้ามองเขาตรงๆ แม้แต่เพียงนิด นายท่าน ฮุยหลางร้องออกมาด้วยดีใจเมื่อเห็นเจ้านายของตนปรากฏตัว ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มกว้าง ความกังวลที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ก็สลายหายไปทันที เป็นนายท่านเจ้าตำหนักที่ช่วยพวกเราไว้ ตู้ฝานผ่อนลมหายใจเสียงเบา ลอบคลายใจในยามวิกฤตเช่นนี้ ภายใต้สถานการณ์ขณะนี้ พวกเขาคิดว่าตนเองจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่คิดเลยว่าเจ้าตำหนักจะออกมือช่วยเหลือพวกเขา นอกจากนี้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาพวกเขารู้ดีว่านายหญิงกำลังรักษาขาทั้งสองข้างให้กับเจ้าตำหนัก และทราบว่าขาของเจ้าตำหนักมีอาการดีขึ้นจนยืนได้แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นเจ้าตำหนักออกมาปรากฏตัวต่อหน้าโดยไม่ต้องนั่งรถเข็น แต่กลับยืนหยัดปกป้องพวกเขาด้วยการยืนขวางอยู่ตรงหน้า แขกฉีคังไอออกมาเสียงหนึ่งก่อนพ่นเลือดออกมาอีกครั้ง ฟาหลินที่ยืนอยู่ใกล้พลันได้สติและพุ่งมาประคองเขาไว้ เร็ว เข้าไปข้างใน เขาพูดพลางประคองฉีคังเข้าด้านใน ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองการต่อสู้ด้านนอก ฮุยหลาง เจ้าเข้าไปข้างใน ข้าจะอยู่เฝ้าตรงนี้เอง ตู้ฝานพูดขึ้นพลางส่งสัญญาณด้วยสายตาไปที่ห้องชั้นสองซึ่งนายน้อยทั้งสองพักอยู่ เดิมทีฮุยหลางอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่พอเห็นสายตาของตู้ฝานที่มองขึ้นไปยังชั้นสอง หัวใจของเขาก็สั่นไหวทันที จึงตอบตกลงอย่างรวดเร็ว ได้ ข้าจะไปเฝ้า เจ้าระวังตัวด้วยนะ พูดจบก็รีบหมุนตัววิ่งเข้าไปด้านในทันที